โฉมหน้าทายาทตระกูลเปล่งพานิชของนกสินจัยนกฉัตรชัยสวยหล่อได้พ่อแม่เต็มๆเรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนกฉัตรชัยเปล่งพานิช เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกจากแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องระยะ และมีผลงานออกมาเรื่อยๆแต่ผลงานที่ส่งให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักโดยทั่วคือเรื่องตี๋ใหญ่ ต่อมานกฉัตรชัยได้พบรักกับนกสินใจโดยทั้งคู่ได้ร่วมงานกันก่อนที่จะรักกัน โดยได้แต่งงานกันในที่สุดซึ่งทั้งคู่ได้พบกันในภาพยนตร์เรื่องสายสวาทยังไม่สิ้นนกฉัตรชัยนก สินใจมีทายาท3คนคือการสิทธิโชคเปล่งพานิชบอมทิชากรเปล่งพานิชและดอมพีรดลเปล่งพานิช เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเหล่าทายาทของทั้งคู่กันสักเท่าไหร่ วันนี้เราจะพาไปชมโฉมหน้าทายาทตระกูลเปล่งพานิชกันสิทธิโชคบอมทิชากรและดอมพีรดล และตอนนี้ยังมีหลานชายตัวน้อยน้องเรมาเป็นสีสันให้กันบ้านเปล่งพานิช ต้องบอกเลยว่า confirm หน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยจ้า